โอ้ โอ้ my god คลิปเรา เงาเฟี้ยวเงาะ ดูนี่สิครับ ดู ดู ดูซะว่าผม เล่น ดูคลิปแรกของผมเลย ก็ดูสิบรอบ คลิปสองสองรอบเกเตอร์มาจากไหน ส่วนไอ้พวก เออไอ้พวกการ์ตูนพวกนี้ผมก็มาจากเอออันอื่นส่วนไอ้อันที่เป็นไอ อันนั้นนะผมก็จะแต่บางอันผมก็จะเอามาเองนะเขาสร้างมาเองแหละแต่บางอันนะ เฮยูเซน อือพิมพ์พิมพ์ผิดเกเกเพื่อนบ้าน จริงใช่ไหมเนี่ย แต่ดูคลิปที่ผมทำมาทั้งหมด ดูแต่คลิปแม่งคนดูน้อยชิบหาย ฮะเดี๋ยวนะคนบอกว่าทำเมื่อสามเดือนที่แล้วอ้าวสามเดือนที่แล้วจริงเหรอ จริงเหรอ เนี่ยคลิปคุณยายเกมคุณยายแม่งยังไม่มีใครดูแต่ไอคลิปพวกแนวแซนแบบกวนตีนอย่างเช่นนั้นอะ เนี่ยมันจะมีคนอันนี้เยอะอะ เอ้ากูเข้าอ่ะดีวะเนี่ย มันจะมีคนแบบดูเยอะ แต่ส่วนแนวอื่นแอคแท็กออชั่นพาร์ทหนึ่งไม่ยังไม่มีใครดูเลยแต่แบบไซน์อันนี้มันถือว่าจะดีมาก ส่วนเพลง ซิตี้ แม่งกูจำได้กูไม่ลงกูจำได้ว่ากูไม่ได้ตั้งชื่อนั้นไม่ใช่เหรอ นี่เนี่ยไอ้พวกจัดอันดับหรือคลิปที่ไม่ใช่แนวเกมที่ผมชอบเล่นมันจะมีคนดูเยอะ แต่โดยเฉพาะไอ้ไอ้พวกเนี้ยไอ้คลิปพวกเนี้ยแนวแนวก็จะมีคน ดูเยอะนะไอ้พวกแนวการ์ตูนแบบนี้ อืม ผมชอบทำพอเห็นช่วงปทางประเทศทำแต่ผมเลิกทำแล้วแล้วนะ เพราะมันไง ผมก็ ไม่ ทำดีๆนี่ เนี่ยมิตตี้ปะทะฆาตกรนี่จริงๆน่าจะพิมพ์ impostor แต่ผมพิมพ์ไม่เป็นไง ส่วนโหลดเกม ยันเดเละ หน่อยไม่หน่อยแบบสอนอะพิมพ์ในคอมเมนต์โอซี่คอมเมนต์มีใครมั่ง
ใครเป็นยูทูบเบอร์ช่วยสอนโหลดเกม
สองคอมเมนต์ เนี่ยเสียงผมแม่งใช้แอป เออไอตัวเคเต็มๆฉันเอง หน้าปกเป็นใครวะเนี่ย หน้าปกเป็นยันเดเละใช่ไหม อุ้ยกบเล่มหลาม เสียงไม่ดูหรอก ฮะแต่คลิป Free Fire นี่ไม่ใครดูเลยแต่คลิปเนี่ยคลิปที่ผมลงตอนตีสาม ส่วนคลิปเล่าประวัติแฟนนี่คนดูเยอะนะผมน่าจะทำบ่อยๆ
ตอนนี้เราไม่ได้เล่นเกม
นักเรียนเกรดเอฟแม่งส่วนใหญ่ผมทำคลิปไม่ค่อยมีใครดูนะ แต่ดูจากช่องอื่น อืมดูจากช่องนี้สิครับ ช่องต่างประเทศ ผมติดตามเขาเพราะเขาจะทำแนวแบบพวก เพลงพิกกี้หรือแนวพิกกี้นั่นแหละ ผมชอบมากเลยนะที่เขาทำ แต่ส่วนใหญ่ผมก็จะไม่ได้ชอบมากหรอกนะแต่ผมก็ชอบ แต่โดยเฉพาะ เนี่ย เนี่ยผมชอบดู แต่ผมจะไม่ก๊อปคลิปเขามานะ แต่บางคลิปอาจจะก๊อปมาเลยก็ได้นะ แต่กูจะไม่ก๊อป เนี่ยช่องต่างมาอย่างช่องช่องพิกชา ดูนี่ดิ คนแม่งกดไลค์ สามจุดหนึ่งล้าน very sad เนี่ยช่องคนอื่นยังเยอะเลย very sad มากโดยเฉพาะพี่ เกอชีวัต ช่วยกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ช่วยกดไลค์ด้วย อี อีอี บ๊ายบาย